อ๋อ หนูมองไม่เห็นตัวกิ้งก่าอ๋อ ดูสิคะเพื่อนตัวกิ้งก่าตัวใหญ่ กิ้งก่าตัวกิ้งก่าอยู่สวนอาจารย์แหวนทอง ตัวใหญ่มาเลอเลยค่ะ เดี๋ยวจะจับไปลาบกิน <laughs> เห็นไหมคะน่ะหัวเขายกขึ้นชูขึ้นอ้าวเขานอนหลับนะน่ะดูตาเขานอนหลับ เห็นไหมเขานอนหลับนะน่ะ <laughs> เขานอนหลับ นอนหลับให้เราถ่ายนะเนี่ย นานๆทีจะนอนหลับให้เราถ่าย ดูสิคะดูสิคะ ดูใกล้ๆหน่อย เธอไปอีกหน่อยเอายกหัวขึ้นค่ะยกหัวขึ้น
อ่า ได้ ผงกเลยผงกเลย
ยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้นอย่าให้ถ่ายน้อย ขอสักกี่นาทีดี
3 นาที
3 นาที ยกหัวขึ้นสูงๆยกหัวขึ้น เห็นไหมนะเขานอนหลับเขามองมาเขาบอกว่า ลุงบางแก้วกับลุงแหวนทองอยู่ไหนเนาะเขาถามว่านะ
เห็นไหม หัวชะโงกชะโงกนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
น่า เห็นไหมเขาฟังรู้เรื่องนะ เห็นไหม น่าเห็นไหม
กระดกหัวเลย
ลุงบางแก้วกับลุงแหวนทองอยู่ไหนเนาะเขาว่า <laughs> น่ะเขาหา <laughs> เขาหา น่ะเห็นไหมเขาหาเจอไหม น่ะเจอไหม
เห็นไหม
เอาหาหาหนาว
อ่า
ยกหัว มันยังไม่ออกสีเนาะถ้าเป็นสีฟ้าฟ้าก็ดีเนาะ เสียงมันร้องเหรอ
เวลาเขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาจะคล้องกิ้งก่าเขาจะต้องผิว
เขาจะต้องผิวใช่ไหม
อืม
แล้วเขาจะเฉยแล้วก็เอาเชือกหลับตาเขาฟังเพลงไงเนาะ
เขาก็จะหลับตา
นี่ไงเขาก็หลับตาแล้วเนี่ยเห็นไหมอ้าวชูหัวชูหัวหน่อย ชูหัวขึ้นหน่อย ชูหัวขึ้นหน่อยชูหัวขึ้นหน่อยน่ะไอ้นั่นไอ้ตรงคอตรงอะไรเขาเรียกอะไรตรงหัว
มันจะเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนสี
ตรง ตรงหัวก็ตั้งขึ้นน่ะเห็นไหมน่ะตั้งขึ้น
อืม อืม
ให้เราถ่ายนะเนี่ย ใกล้ๆหน่อย
อืม แล้วเธอจะดันฉันมาทำไม
<laughs> ก็กดลงหนูก็จับไว้ไง ยกหัวขึ้น สงสัยเขานอนหลับอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนาะ